วันนี้ น้องอยู่กับพี่แฉล้มนะคะ ซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนชาวนาอีกท่านหนึ่งนะคะ ซึ่ง ก็อยู่กับเรามาก็หลายฤดูอะเนาะแล้วก็เวลาที่มีทำแปลงนาสาธิตทุกครั้งอ่ะพี่แฉล้มก็เข้าไปสำรวจแปลงนากับเราทุกครั้งเลย ทีนี้วันนี้เราไปสำรวจแปลงนาแล้วเราก็พบว่าต้นข้าวก็จะมีโรค มีเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวจะขอสอบถามพี่แฉล้มนะคะ ว่า ไอเชื้อราเนี่ยแปลงนาคนอื่นซึ่งเขาไม่ได้มาเรียนกับเราเนี่ยเขามีวิธีดูแลจัดการยังไง และแล้วนักเรียนโรงเรียนชาวนาของเราเนี่ยมีวิธี ดูแลยังไง เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเห็นไหม เออ มันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะโอเค ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ เออ ของชาวบ้านธรรมดาที่เขาไม่ได้มาเรียนชาวนาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าเขาใช้สารเคมี
ค่ะ
ใช้สารเคมี แต่ถ้านั้นนะแล้วเอาไม่อยู่
เอาอยู่ไหมค่ะ เหรอคะอืม
มันจะเป็นครึ่งแปลงเป็นอะไรไปเลยงั้นนะ แต่สำหรับที่บ้านฉันนะคะ
ค่ะ
ลูกชายเขาทำ ก็มีเป็นเชื้อราอย่างนี้ แต่ลูกชายใช้สมุนไพร
ค่ะ
จะฉีดทุกครั้งอะจะใช้แคลเซียมโบรอน
อ๋อ ค่ะ
และใช้ปลามลูก
อ๋อสูตรของเรือชาวนาอีก
เออ สูตรของโรงเรียนชาวนาจ้ะ
สมุนไพรปรามโรคค่ะ ค่ะ ก็เอาอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ของลูกชายเอาอยู่
อ๋อที่ลูกชายได้ทำจริงเนาะ
จะทำจริง
อ๋อค่ะก็ทุกครั้งถ้าเกิดเจออย่างนี้เราก็จัดการด้วย2ตัวนี้เลยได้เลย
จะได้
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะให้ดู เห็นไหมเอ่ยไหนดูสิ เห็นไหม เนี่ยค่ะมันจะเป็นแบบเนี้ยคิดว่าท้องนาหลายคนก็คงจะเคยเจอ โอเค ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวน้องจะมาสอบถามเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ